เครื่อง Navigator ที่พูดไปเมื่อสักครู่ครับผม ริดสีดวงจมูกไม่รู้นะครับว่ามันเสี่ยงอะไร เสี่ยง การที่เราใช้เครื่อง Navigator เข้ามาร่วมในการผ่าตัดริดสีดวงจมูก
เดียวกันซึ่งน้อยครั้งนักค่ะที่ทางโรงพยาบาลจะเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนได้เข้าห้องผ่าตัดของเราในวันนี้นะคะเรียนเชิญพยาบาลวิชาชีพลดาวันกิจประภัยอัมพลค่ะผู้จัดการนะคะ Invasive Surgery Center ค่ะก็เป็นภายใต้หัวข้อขอบฟ้าใหม่แห่งการผ่าตัดก้าวสู่ยุคศัลยกรรมแผลเล็กค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะเป็นผู้รับรายงานและกล่าวเปิดในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ยิ่งศูนย์ผ่าตัดแผลเล็ก A New Horizon in Surgery Minimal Invasive Era นะคะ ขอบฟ้าใหม่แห่งการผ่าตัดก้าวสู่ยุคศัลยกรรมผ่าตัดแผลเล็กนะคะ ปัจจุบัน
กรุงเทพของพัทยาของเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะส่งมอบ คุณภาพในการรักษาที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ แล้วก็รวมถึงผลลัพธ์ในการรักษาที่ดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โรงพยาบาลของเราเลยมีการพัฒนาเทคโนโลยีในการผ่าตัด เทคโนโลยีในการดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ การส่งแพทย์ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ไปอบรม ด้วยทีมแพทย์ของเราการผ่าตัดในประเทศไทยนะคะ การผ่าตัดแผลเล็กของกรุงเทพพัทยา เช่นเดียวกัน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่เดี๋ยวทุกท่านจะได้ทราบกันในวันนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับเทคโนโลยีการผ่าตัดแผลเล็กของโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา วันนี้นะคะในการจัด
ขอบพระคุณค่ะท่านผู้อำนวยการค่ะขออนุญาตท่าน ขอทุกท่านช่วยกดไลค์นิดนึงนะคะ คำถามแรกเรายิงไปยังบุคคลสำคัญของเราเลยนะคะขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์ธันวาค่ะ นะคะ
เช่นอย่างสมมุติของผมส่วนตัวเองผมเป็นหมอศัลยกรรมนะฮะก็จะผ่าตัดช่องท้องเป็นหลักซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดแผลใหญ่เจ็บเยอะฟื้นตัวช้าใช้เวลาพักฟื้นนานประมาณนี้นะฮะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย ของ ที่เราเองเนี่ยก็คือจะเน้นเป็นการผ่าตัดผ่านกล้องเป็นหลักนะฮะก็จะเป็นการเจาะรูเล็กๆเข้าไปผ่าตัดเพื่อให้บาดเจ็บต่อเนื้อเยื่ออื่นๆน้อยนะฮะรวมถึงทำให้ ใช้ชีวิตหรือว่ากลับไปทำกิจวัตรประจำวันอะไรต่างๆได้เร็วขึ้นฟื้นตัวเร็วขึ้นนะฮะก็เรื่อยๆนะฮะก็แต่ว่าการรักษาโรคต่างๆเนี่ยไม่ได้แผลเล็กลงแต่ก็ยังมีแผลนะฮะต่อมาเราก็คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ
อ๋อไร้แผลซึ่งบางทีหลังผ่าตัดมาแล้วผู้ป่วยยังงงเลยว่าเอ๊ะฉันทำแล้วก็ทำให้เรื่องใหญ่ๆที่เราเคยกังวลและกลัวมาก่อนเนี่ยเล็กลงในทันใด
มี paper เยอะนะครับ งานวิจัย พยายามเปรียบเทียบกันเพราะว่าต้องคิดว่าคนผ่าตัดยุคก่อน ซึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาก็มี provide ในส่วน
แล้วยังไงต่อฉันจะต้องผ่ามันคือเป็นการผ่าตัดที่ทุกคนกลัวแล้วก็นะคะจากการที่ได้ โอ
ในระยะยาว
้
ซึ่งส่งผลให้คนไข้นอนโรงพยาบาลน้อยลง
ค่ะ
เจ็บน้อยลง แล้วก็นอน หมายถึงค่าใช้จ่ายอย่างที่ทางคุณพิธีกรบอกว่าก็ลดลงด้วยยิ่งถ้าในโรงพยาบาลเอกชนเราต้องความเห็น
ค่ะ เนาะ
การผ่าตัดใหม่ๆทำให้คนไข้ผ่าตัดแผลเล็กลง การบาดเจ็บก็น้อยลงครับ
ค่ะ
การรักษาแบบพุ่งเป้าถ้าผมเปรียบเทียบง่ายๆแล้วกันถ้าเมื่อก่อน ถ้าเรายิงปืนนะครับเหมือนเรายิงปืนช็อตกันยิงปืนกล
ค่ะ
ตอนแรกก็กังวลเรื่องการผ่าตัดแต่ว่าก็คือมันก็จะมีกระแสช่วงนี้ที่มันจะมีกระแสการผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักแล้วก็
ค่ะ พอยไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องตัดสินใจในเรื่องของการทำผ่าตัดละ
ใส่เสื้อผ้าลำบาก อยากสวย
ฉันอยากสวยคำเดียวนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ เรามีทุกด้านที่กันเอาไว้หมดแล้วนะคะในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะคะ
แบบนี้พื้นห้องผ่าตัดเราเป็นพื้นกระเบื้องยางนะครับผมแล้วก็รอง ขออนุญาตว่าแจ้งว่าขอให้ทุกท่านช่วยระวังนิดนึงประมาณนี้นะครับ
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะ สำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ Minimal
มาที่ตรงนี้คือเรียกว่าเครื่องจี้ครับคือถ้าในร่างกายคนเราครับเวลาที่เราตัดอวัยวะอะไรก็ตามจะมีเส้นเลือดงานตัดได้เขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริมมาตรงนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าตัว มาที่ตัวนี้ก่อนไหมฮะ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ในการจี้แล้วก็ตัดเส้นเลือดครับปกติในร่างกายคนเรามีเส้นเลือดถูกไหมครับพี่เส้นเลือดมากมายเลยเต็มร่างกายดังนั้นเวลาคุณหมอผ่าตัดนะครับเขาต้องมีการตัดเส้นเลือดออก ในการตัดเส้นเลือดเนี่ยมันไม่สามารถใช้กรรไกรตัดได้ถูกไหมครับถ้าตัดมันอาจจะเกิดการเลือดไหลเลือดไม่หยุดได้ดังนั้นอุปกรณ์พวกนี้คือตัวที่ใช้ในการจี้แล้วก็ตัดเส้นเลือดครับทำให้เส้นเลือดตัดแล้วก็ซีลไปในคำเดียวกันครับมันก็จะมีเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นใช้คลื่นความถี่สูง ก็คือ เวลาที่เรา กล้องไหนนะครับพี่ แต่เอา ความว่า ทุกอุปกรณ์มีกล้องติดอยู่แล้ว ไม่ครับจะมีกล้องแค่ตัวเดียว ตรงนี้ออกครับ คราวนี้เนี่ย มันจะเป็นด้านนอก อันนี้คือด้านนอกของท้องส่วนแล้วก็ซีลเส้นเลือดครับ เรียกว่าอุปกรณ์เขาเรียกว่า ultrasonic device ครับตัวนี้ ข้างนอกครับ แล้วก็ port ที่เป็นของอุปกรณ์เนี่ยประมาณ 2-3 port นะครับ
ที่โชว์แสงยานุภาพให้ผู้สื่อข่าวลงบันทึกภาพ
เอ็กซเรย์ได้ก็มันก็จะเหมือนภาพที่ขึ้นมาใช่ครับ มันก็จะสร้างภาพ 3D ออกมา ก็เผื่อแพทย์เขาอยากดูว่าไอตัวอุปกรณ์เครื่องมือที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยมัน
แล้ว13นนี่ใครทำวะ มือถือยังแบบ
เมื่อกี้ไปบอกพี่ถ่ายรูป
ที่ตัวอะไรครับผม
อันนี้คือโมเดลสำหรับการทำ laparoscope หรือว่าการผ่าตัดผ่าน ส่องจาก forceps เข้าไปเพราะปกติ การผ่าตัดมันจะเป็น Open Surgery ครับ มันจะเป็นการกรีดหน้าท้องเนาะทีเนี้ยพอมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาคือการ endoscope หรือว่าการผ่าตัดผ่านกล้อง เราก็จะไม่จำเป็นต้องผ่าแบบแผลกว้าง ก็จะเจาะแค่ port เล็กๆเข้าไป แล้วก็เราก็จะมองเห็น ที่จอครับ ก็จะสามารถทำเคสต่างๆ ที่เกี่ยวกับช่องท้องได้หมดเลย หรือแม้กระทั่ง จมูกหรือว่ามดลูกก็ได้ครับ แล้วก็